ทุกคนครับ วันที่พวกเราเหล่าบิงจะได้เฉิดฉายมันได้กลับมาอีกครั้งครับ จากที่เรารอเกือบเกือบสองปีเต็มๆผมเข้าใจเราสาวๆเต็มที่นะ จะมาเมื่อไหร่ก็ได้ นานมากกว่านี้ไม่เป็นไรเรารอได้อยู่แล้ว เพราะว่าตั้งแต่เริ่มมีข่าวที่ปล่อยว่าตัวน้องๆเนี่ยมีความรู้สึกเครียด มีความกดดัน มีสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยแข็งแรงในการทำงานหรือในการไปออกทัวร์ทำอัลบั้มทำอะไรต่างๆเนี่ยคือมันมีผลมากนะ เพราะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้เขาพักแบบพักเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแหละแต่เรารู้สึกว่าพอเราได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ด้วยความที่เป็นศิลปินระดับโลกอ่ะมันไม่ง่ายนะในการที่จะปล่อยสิ่งสิ่งหนึ่งออกมาผลงานผลงานหนึ่งออกมาแล้วมันจะ success ตลอดหรือว่ามันจะทำให้แฟนคลับพึงพอใจตลอดหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำอะไรมันมีผลต่อสภาพจิตใจเขาหมดเลยอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยพักเลยเราอยู่ทางเนี้ยเราได้เห็นรูปอัพลง Instagram เรา happy แล้วพร้อมจะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะค่อยมาแต่ว่านี่ก็หนึ่งปีนะสองปีหนึ่งปีกว่าๆสองปีที่เขาจะกลับมากับ BLACKPINK BORN PINK <laughs> เฮ้ยมาแล้วเว้ยลูกสาว <laughs> เอาจริงนะ พูดคำว่าลูกสาวก็กระดักปากตัวเองอยู่นิดหน่อย <laughs> ใจก็ไม่ได้อยากจะได้ลูกสาวหรอก <laughs> ผมชอบมีมันนั้นมากเลยอะใครจะเป็นแบบมีเป็นไปเลย กูไม่เป็น <laughs> ผมไปเจอใน TikTok หรอก มันก็เป็นความในใจของใครหลายๆคนที่อยากจะพูด รู้มาอัปเดตข้อมูลกันหน่อย คือแทบทุกสื่อนะ Twitter YouTube Facebook Instagram ได้มีการเปลี่ยนภาพใหม่อะไรหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้นะครับเขาได้ปล่อยคลิปออกมาหนึ่งคลิปนะครับ เป็นตัว trailer นะครับ ปล่อยออกมา สามสิบ วิด้วยกัน เป็น trailer ของอัลบั้ม BORN PINK นะครับ อัลบั้มนี้ชื่อว่าอัลบั้ม BORN PINK นะ เราก็ไปดูกันสักหน่อย เหมือนเดิมเลย มี layback เบาๆนะแบบดนตรีแบบ delay แบบโอ้ อ๋อดี BLACKPINK รู้สึกเหมือนโดนเป่าไหมจังหวะบูเมื่อกี้รู้สึกเหมือนแบบเอาหน้าอ่างลำโพงอยู่แล้วจู่ๆแบบบู แบบนั้นอะ รู้สึกเหมือนได้รับออร่าเนี่ยความแบบไอแป้งสีชมพูนี้ <laughs> ควันมันมีความแบบว่า ละตินมีความแบบเครื่องสายนะแต้ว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 ผมว่าอาจจะมีความแบบร็อกหน่อยๆนี่ เราเดาเลยเราไปนู่นเลยเวนู่นเลย เบสหนักๆ drum แบบแน่นๆ ชัวร์ เนี่ยทุกคนแล้วเวลาจะทำอะไรออกมาด้วยความที่แฟนคลับเหล่า Blink เนี่ยก็มีหลากหลายกลุ่มเนาะบางคนก็คาดหวังแบบคาดหวังจะจัดบางคนก็แบบว่าเอ้ยแค่ออกมาก็ภูมิใจแล้วแค่อยากจะเห็นนะเลิกเป็นแม่ค้าแล้วบางคนก็แบบว่าอ้าวมาแล้วเหรอโอเคโอเคอะไรแบบเนี้ย <laughs> มันมีความหลากหลายแต่ละกลุ่มก็จะมีความคาดหวังที่แตกต่างกันไปเพราะนั้นทำผลงานอะไรออกมาก็แล้วแต่มันไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยแบบว่ามีผลกระทบต่อความรู้สึกของน้องเหมือนกันไม่ว่าจะทำอะไรออกมาก็แล้วแต่แม้แต่การไปเป็นพรีเซนเตอร์ เดี่ยวด้วยก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ขอดูอีกรอบ รู้สึกเหมือนได้ได้อาบลมชมพู ชอบกว่าเศร้า ชอบ ชอบเอาแค่นี้กูชอบแหละเขาบอกว่า August เนี่ยนะครับจะมี pre-release single นะครับก็คือปล่อยซิงเกิลมาแยบๆของอัลบั้มนี้ก่อนนะแยบๆอาจจะแบบหนึ่งซิงเกิลนะกันยาเนี่ยก็จะมีการปล่อยเป็นอัลบั้มนะครับแล้วก็ October นะครับเป็น World Tour เริ่ม World Tour อีกครั้งนะครับหลังจากที่พักกันไปโอเคมีตังก็เก็บตังไว้อย่าเพิ่งใช้ไม่มีตังเริ่มหาตังแล้วเริ่มเก็บตังนะครับพวกเรา ต้องกดตั๋ว <laughs> ต้องซื้ออัลบั้ม <laughs> แล้วก็ product ต่างๆที่จะออกมา <laughs> เทศกาลเสียตังค์มาอีกแล้วเฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเป็นกำลังใจให้น้องๆกันนะครับอุดหนุนแม่ค้าของเราไม่ว่าเขาจะทำอะไรออกมาก็แล้วแต่ก็อุดหนุนนะครับตามกำลังที่มีนะมีตังค์เท่าไหร่ก็อุดหนุนเขาเท่าที่ตัวเองมีไปลำบากมากเขาออกบูเกอรี่เขาออกต่างๆนานามาแต่มีเงินอยู่สองร้อยแล้วไปฝืนตัวเองเพื่อจะได้มันมาเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ถูกต้องนะหวังว่าเราเราเหล่าบิงหรือคนที่ยังไม่ได้รู้จัก BLACKPINK ไม่มีน่าจะไม่มี อาจจะมีก็ได้นะ ก็ จะเข้าใจสาวๆนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรอดูว่าเขาจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกสำหรับวันนี้ กดไลค์รอเลยกด subscribe รอเลยผมจะมาเรื่อยๆ